ายกัน เก็บนาทีค่ะเพื่อนๆ เก็บนาทีสติจะหล่อเหมือนพ่อค่ะเจนอะ <laughs> เทิบน่ะที่เราไปอะ
พริกแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะพริกแห้งจะหอมค่ะแม่เล็กตำนะคะ มีข่าตะไคร้พริกพริกแห้งแล้วก็หอมแดงค่ะสี่อย่าง
อืมเดี๋ยวป๊าป๊ามานะหนูต้องเรียบร้อยนะหนูนอนเรียบร้อย
อืมอ่ะแม่ชาโค สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งรอนับชั่วโมงรอของเจนนับนับชั่วโมงรอเลยไม่ใช่นับวันรอนับชั่วโมงรอ
อ่ะหนูจะขึ้นมาไหมล่ะหนูจะขึ้นมาไหม
ได้ไหม
อืม
พยายามให้โดนตรงสีแดงปุ่มแดงๆ
อืมอืมหนูว่าโทรศัพท์ห่างอย่างเงี้ยอันไปโทรโทรศัพท์นะ
ยังจะไปโทรโทรศัพท์สิโทรศัพท์นี้ค่ะ เป็นไงคะ ดูนะคะ
อันนี้คือคนหุยหุย
พี่ตู่มีช้อนไหมอยากจะชิม
ไม่มีอยู่ในหม้อหมดละ
นี่ไงคะ วางกระโดดบอกขันมีกล่องสองอันน่ะฉันสิตั้งเพจตอนหาโมงตั้งเพจไอ้ขันมีโทรศัพท์สองอันเด้
อืมอืม
อันนี้เพจอันนี้เฟซเท่ากับบอกซี่เอาซี่ไหมเออ
อืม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 
แม่เล็กก็อยู่ทั้งสองสองสองไลฟ์สดเลยทั้งไลฟ์สดของน้องกกสะแบง
พี่พึ่งสวัสดีค่ะสาวพึ่ง
แล้วก็ไลฟ์สดของหมามีเจนมีดื่มอะไรตะไคร้ใบมะกรูดข่าอยู่แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ซดน้ำอุ้ยอร่อยมากค่ะ ต้มแบบอีสานอีสานจะอร่อยมาก
อย่ามาปาร์ตี้ด้วยจัง <laughs> เอ้าพี่พึ่งมาแล
ส้วัสดีค่ะสาวพึ่งสาวพึ่งสาวแพร่สตอรี่
วอ่าหนูขึ้นมาหนูขึ้นมา
สวัสดีจ้า
หนูจะหนูจะขึ้นมานี่หรือไปฝั่ง
วัน วันนี้วันนี้ฟักเขียวอุ้ยดูดิเพื่อนๆ
อ่าเดี๋ยวจะแห้นไก่ให้ดูนะคะ
เนี่ยค่ะ เราสามารถทำทานมื้อเย็นโดยตรงไม่ไม่ต้องทานไม่ชิมกันค่ะโอเคค่ะ
ของหนูมันไม่มาหรอกของพี่เอ๋อะของพี่เอ๋ทำไมตั้ง
มันฮุบ สวยแพ็คคู่
เอาลองไหมลองอันนี้ไหมล่ะ
สวยแพ็คคู่ แม่เล็กบอกว่าสวยแพ็คคู่ขอบคุณ
ลองอันนี้ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ลองอันนี้ไหมล่ะ
ไหนจะมา
เจ๊ นนค่ะดูพ่อครัวค่ะ พ่อครัวค่ะกำลังต้มไก่อยู่ค่ะพี่ตู่โชว์หน่อย
ทำแก้วอะไร
อ่าเปิดหม้อเปิดหม้อให้ควันหุยหุยดิ
ดู ดู ดูให้ก่อน
เราต้องได้เจอกันสักวันหนึ่งจ้า
แม่เล็กอยู่ไหนเนี่ยคะ
อยู่แพร่ที่เราไปไง
อ๋อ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 
ที่เราไปนะไอ้อะไรนะไอ้ก้อม
อุ้ยเพศ
ไอ้ก๋อม ที่เราไปกันไง
ไอ้กอมไอ้กอม
ไอ้ก๋อม นัดเลยนัดเลยแม่เล็ก
นั่นเลยนั่นเลย
แม่เล็กก็อยากมาแต่ว่าแม่ขนมเค้กจะมางานแต่งที่สายสี่สายสี่วันที่สิบแปดสิบเก้าสิบเก้าเดือนเดือนเนี้ยเดือนนี้
อืมแต่อันนี้ไม่มั่นใจอันเตอร์ว่ามั่นใจ
เมื่อมั่นใจดิ
มันแหล่เนาะมึง <laughs> สาวสาวแหล่
สาวแหล่ ใส่แว่นจะสวย วันกกสะแบงก็เลยเหมือนพ่อ
อ่าเคยเคยบอกว่าพ่อทำไมหนูต้องเหมือนพ่อด้วยอ่ะ
ขี้เกียจเหมือนพ่อ
ทำทำไมอ่ะก็พ่อฉันนอนกลางวันเอ้า
เออคุณพี่น้องโอ้ยกระจ้าบกันยังตัวมัน
ถ้า เอ ไอ เจอตัวจริงก็คงกลัว
<laughs> นั่นแหละคุยอยู่สนามบอลกันวันนั้นอ่ะ
ตอนกลางวันก็ที่ จุ๊จุ๊
ในครอบครัวเจนนะคะ
ค่ะสวยแพ็คคู่ขอบคุณนะคะ เจอแล้วอุ้ย
น้องใส่
น่ารักน่ารักน่ารัก
นี่เขาจะเขาจะหน้าตาไปทางแม่ เจนจะหน้าตาเหมือนพ่อ
วันนี้ฮาโลวีนอันนี้แองเจิลแองเจิล
สวัสดีหน่อยค่ะน้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแองเจิลผี
นิชาพัฒน์ ยังไง
น่าจะโอเคอะเขาเสียบไปเลย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาตกใจ
เพื่อนเพื่อนมายืนข้างหลังดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนถือแก้วมาด้วย
เดี๋ยว <laughs> คือคืออะไรคะ
ถือแก้วมาด้วยอ่ะ
แดงๆคืออะไรคะ
น้ำ
น้ำหวานค่ะ
น้ำอร่อยอร่อยเนาะ
คือแบบแค่แค่ซดน้ำก็คือแบบนัวแล้วอ่ะ
นัวแล้วใช่ไหม
ผงนัวน่าจะ
ทานอย่างเงี้ยไม่อ้วนค่ะ แล้วมีประโยชน์ด้วยใช่ไหม
นัวตะวันฮอน
อืม <laughs> นัวแต่ว่าแต่ว่าร้อน
<laughs> เออแต่ว่ายังเหนียวอยู่
อืมเป็นจังหวะ
ยังยังดึงดึงแต่ว่าก็
ให้เล็กลองทำดูเลย
ว้าวน่าอร่อยใช่ค่ะ
อืม
โอ้คนหุยหุยค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมนะคะ
เออเออ
ซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน
ขอกินไก่ได้เลยเลยได้
หาไม่เจออะ
ขอชื่อน้องอีกทีบอกคนนี้เฮ้อ
อะไร คะค่ะเออ
อ่านแน่
โอ้แล้วซึ่งอย่างเดียวเออ
อะไร
สวัสดีพี่สมบัติ
จะเอาอะไร
เบิ้งบอกว่าสวัสดีพี่สมบัติคุณนะว่าเธอไหมสวัสดีพี่สมบัติไหมเธอนั่ง <laughs> เห็นไหนน้องพึ่งว่าเวลามีชอบพูดอ่ะพึ่งก็จะติดกับมีอันอันอันไหมอัน
อันอันเอ้ยนั่นไง
อันอันไหมน้องนีไปไหนมาน้องนีท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็เจนก็ครบสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเจนจะเดี๋ยวเจนจะขอลงไลฟ์ด้วยกันให้ดูให้ดูอะไรนะให้ดูต้ม
แต่อันนี้ไม่มั่นใจอันเตอร์ว่ามั่นใจ
เมื่อมั่นใจดิ
มันแหล่เนาะมึง <laughs> สาวสาวแหล่
สาวแหล่ ใส่แว่นจะสวย ขอบคุณแม่เล็กจ้า วันนี้ไลฟ์สดคู่ วันนี้กกสะแบงก็ไลฟ์สดคู่นะคะ เพื่อนเพื่อน
วันฮาโลวีนนะคะ คือวันฮาโลวีนก็ไม่รู้จะธีมอะไรนะคะ ก็เลยไม่แต่งหน้าออกจากบ้านค่ะ
บอกให้แล้วบอกให้แล้วเขานี่เด้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูนี่ค่ะ เป็นไงคะ ดูนะคะ
อันนี้คือคนหุยหุย
พี่ตู่มีช้อนไหมอยากจะชิม
ไม่มีอยู่ในหม้อหมดละ
นี่ไงคะ วางกระโดด
พี่พึ่งอะคุยเก่งอยากเจอพี่พึ่ง
ต้องต้องวันนั้นเนาะแม่เล็กเนาะ
แอบ แอบ
น้อง
ครับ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 อ่ะมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนมือมืออยู่ไหน มืออยู่ไหนครับ
ชาโคขอมือ
ป๊าป๊ามานี่หนูโดนนะหนู
หัวเป็นฟูฟู
ฟิตไว้ฟิตไว้
ฉันก็ไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้
<laughs>
ขี้ที่แบบนี้นะ
นิโคลัสหนูจะออก
อันเอียงก่อนเขามีของกินหรือก็เอามารวมกันได้เด้มันไม่
บู
ก็สระเอสอเสือสระอียอยักษ์อ่ะ
เสียม
จะบอกว่าเสียก็ไม่ใช่เนาะ
เสีย เสียไม่มีใครชื่อเสียหรอกเสียม
เอาก็ ก็ชื่ออย่างนั้นน่ะ
เสียม
เจ้าของมาเป็นเอง
สับห่าง ของมาเป็นเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ของเจนเสร็จนะคะเนี่ยเดี๋ยวเจนก็จะลงไลฟ์แล้วแล้วเจนจะเปิดให้ดู มินิกล้องคู่นะคะ อ่า นั่นแหละ วันนี้กล้องคู่ค่ะ กล้องคู่
สวัสดีวันฮาโลวีนจ้า
เธอ เธอแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตีไป
นะคะ สินชัยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะคนสวยขอบคุณค่ะ
นั่นแหละค่ะไลฟ์สดคู่กันไปเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอบคุณเพื่อนๆ
อ่า
ขอบคุณกัลยาณมิตรกันค่ะโอเคค่ะ
ช้อนขึ้นก่อน
ใส่ไปแล้วค่ะ ใส่ไปแล้ว
น่ารักจังเลยขอบคุณค่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่ใส่
ช่างมัน
ะ
ช้อนพี่ตู่ มีช้อนมาอยู่ ช้อนสแตนเลส อ่ะ เอาวิธีที่เราต้มไก่ใน ใน ในกลุ่มด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้องเข้ากลุ่มด้วย
ทำเพจใช่ไหม
แมนเพจ น้องอีกท่านชื่ออะไร ชื่อน้องกกสะแบงแพงมาโลดค่ะ ทำเพจใช่ไหม ใช่ค่ะ อยากให้มาจังเลย เราต้องแบบว่า มีแบบ มีแบบจอยกันสักวันเนาะ หลังจากที่เราผ่านโฆษณาสตเลยมองดู เอ้า
<laughs> เอ๊ะ
ช้อนออกก่อนก็ได้
พูดได้ใช่ไหม
อีหยัง
พูดได้ใช่ไหมฝาก
อีหยัง
ฝาก
ฟ้าเขียว
ช้อน ช้อนออกช้อนออกก่อนก็ได้
พึ่งก็หัวกับฟู แกเอา เอาของเครื่องประดับให้หน่อยดิ เผื่อมีเครื่องประดับ <laughs> นั่นแหละ ถุงนั่นแหละ ถุงเครื่องประดับมาให้หน่อย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ เหลืออีกสิบห้านาที
เติม
สิบสี่นาทีค่ะ สิบสี่นาที
หนูมาทำหนูมาทำน้ำจิ้มหนูก็นึกว่า
เออ ไอ้ยะตุแล้วก็งงเลยนะ
หนูโอ้ใส่เต็มช้อนเลยค่ะ ที่ไหนได้เป็นผงนัวค่ะ เต็มช้อนเลยนึกว่าเกลือนะคะ เข้ามาแบบเอ่อแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ
พี่อ้วนคอมเมนต์ด้วย บอกสวัสดีครับ บอกเงี้ย
โอ้ย
อืม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ
อ่ะหนูจะอ่าพี่ตู่โกแก่ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่นิชาพัฒน์
แองเจิลแองจิน
เจน
อืม
อ่าแองเจิล
วางกล้องคู่นะคะ วันนี้แจกเธอไม่ทางข้างที่ของวันนี้กล้องคู่กันเลยกับกกสะแบงตั้งกล้องคู่กันเลยนะคะ
โอ้โห ถ้าไม่ใส่ไม่ใส่
ดูนี่ค่ะ เป็นไงคะ ดูนะคะ
อันนี้คือควรหุยหุย
พี่ตู่มีช้อนไหมอยากไปชิม
ไม่มีอยู่ในหม้อหมดละ
นี่ไงคะ วางกระโดด
เดี๋ยวป๊าป๊ามานะหนูต้องเรียบร้อยนะหนูนอนเรียบร้อย
อืมอ่ะแม่ชาโค สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายกัน เก็บนาทีค่ะเพื่อนๆ เก็บนาทีสติเธอ เธอแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาติไป ไงแล้วทีนี้ต่างคนก็ต่างน้องพึ่งก็จะนอนมีแต่คนแบบหนาสด <laughs> ขำกันใหญ่เลยวันนั้น สนุกดีแม่ขนมเค้กบอกน้องเจนน้องเจนเอาอีกเอาอีกคุยไลน์กันอีกในครอบครัวเจนนะคะ
ค่ะสวยแพ็คคู่ขอบคุณนะคะ เจอแล้วอุ้ย
น้องสวย
น่ารักน่ารักน่ารัก
นี่เขาจะเขาจะหน้าตาไปทางแม่ เจนจะหน้าตาเหมือนพ่อต้องทานข้าวได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่าลองชิมดิ
อุ้ย อ๋อ
ไม่ต้องเป่าเด้อ
โอ้ย อืม สวยแล้ว
เดี๋ยวแม่เล็กจะลองทำดูบ้างค่ะเจนกมลน่ะ
วันนี้ฮาโลวีนใส่ใส่สีชมพูนี่สวย
เออ
มันมีสีดำหมอเอา ฮาโลวีนแล้วต้องแบบโหดนะ
เออไม่เป็นไรเราเป็นไอ
สายหวานเหรอ
angel
ฮาโลวีนพี่อ้วนเขาเรียกฮาโลวีนหรือฮาโลวีน
ฮาโลวีน
ฮาโลวีนใช่ไหมฮาโลวีนค่ะ